หญิงแป๋วนะคะ หรือว่าวาริสาชัยสงครามนะคะ ก็ สำหรับตัวแป๋วเองค่ะ ตอนนี้ก็คือ แป๋วทำงานที่เป็นนายหน้าโบรกเกอร์ประกันรถยนต์ประกันชีวิตอยู่นะคะเนาะแล้วก็เป็น นายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่101นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นการฝึก Abundance Challenge 21 วันนะคะ ห้องย่อยรอบที่ 4 ค่ะ ซึ่ง โปรแกรมนี้ค่ะ รอบนี้มันมีเรื่องของความท้าทายเข้ามา กับแป๋วมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องความท้าทายของ เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมันทำให้ใจเราเนี่ย อะไรที่เรา ยังข้ามยังวางไม่ได้ค่ะ เขาก็จะเข้ามาเป็นบททดสอบเราเรื่อยๆค่ะ เป็นการทดสอบใจเราว่า ฝึก ที่จะก้าวข้ามอันเนี้ยไปได้ไหมค่ะ ซึ่งแป๋วบอกเลยว่ามันเป็นความท้าทายที่แบบ ถ้าเราอยู่กับโปรแกรมค่ะ คือแป๋วเชื่อว่า แต่ละคนจะมีช่วงเวลาของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งในการฝึกของแป๋วค่ะ การที่เราได้อยู่กับโปรแกรม ได้อยู่กับบทภาวนา มันจะมีบทภาวนา และมีการสมาธิ ทำให้เราเนี่ย วาง รู้สึกว่าวางได้มากขึ้น แต่ก่อนที่จะวางได้คือใจเราจะแบบ วนอยู่ตรงนี้มากเลย แต่เมื่อเรามาอยู่ในโปรแกรมค่ะ เขาจะทำให้เราเนี่ยมีจิตที่ละเอียดมากขึ้น มีการที่ให้อภัยได้ง่ายมากขึ้น ให้อภัยได้ง่ายมากขึ้น มีจิตละเอียดมากขึ้น แล้วก็ มีความสุขกับเรื่องง่ายๆที่อยู่รอบตัวนะคะ ซึ่ง แทนที่เรามีเรื่องทุกข์ๆค่ะ แต่ที่เราจะแบกเฉพาะความทุกข์ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้เราที่สามารถโอเค วางไว้ก่อนได้นะ ให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น Now is miracle ค่ะ Now ปัจจุบันมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีสติมากขึ้นในการที่อยู่กับบทภาวนาและอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น วางปัญหาต่างๆไว้ แล้วเราก็พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายของเราไปที่ ในเป้าหมายของเราในสิ่งที่เราจะได้ โดยการที่เราลงมือทำอย่างยิ่งยวดค่ะ เพราะฉะนั้นในโปรแกรมนี้เขาจะเป็นการสอนที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มาก มาก มากๆเลยอะค่ะ ซึ่ง แป๋วเชื่อว่าถ้าใครทุกคนนะคะได้เข้ามาสู่โปรแกรมนี้ค่ะ จะรู้เลยว่า เราเนี่ยก็คือ เขาไม่ได้มีการสอนอะไรนะคะ แต่ว่าท่านอาจารย์ดรกฤษท่านก็จะให้เป็นปัญญาในการที่เวลามีไลน์ขอ แต่ในการเรียนรู้จริงๆอะค่ะ ก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ ผ่านกลุ่มไลน์ ซึ่งแต่ละคนอะจะได้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง คือเน้นโปรแกรมนี้คือเน้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง เน้นให้ตัวเองเนี่ยมีการเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้น โดยที่มันจะมีพี่เลี้ยง แต่พี่เลี้ยงเขาก็จะไม่ได้อะไรเยอะ แต่เขาก็จะให้เราทำตามโปรแกรม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ดี อยากอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้อง ทำตามโปรแกรมไปอะค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ว่าเราตั้งใจที่อยากจะฝึกไปเรื่อยๆ หรือว่าจะทำแบบจริงจังอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ละคนก็จะมี สิ่งที่ได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนมาฝึกโปรแกรมนี้กันนะคะ ก็เป็นการนั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับบทภาวนา แล้วก็เป็นการที่แบบ เหมือนเรียนรู้ใจตัวเองอะค่ะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีจากข้างในนะคะ ซึ่งเป๋าก็ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ จะฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะเนาะมาร่วมฝึก Abundance Challenge 21 วันกันค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ เรียนเชิญทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสงบ นะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีอยู่ในตัวเราเองทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊าย